อ่ะข้อ8ข้อ8นะคะยังคงเกี่ยวกับเรื่องแก๊สอยู่นะ ข้อ8เขาบอกว่าแก๊สอาร์กอนนะคะที่อุณหภูมิลบ73อาร์กอนที่ลบ73องศาเซลเซียสความดัน 0.410 ATM นะคะความหนาแน่นนะคะให้ความหนาให้หาความหนาแน่นอ่ะปกติความหนาแน่นเราหายังไงก็คือต้องเป็น D เท่ากับ m ส่วน v หรือจะเขียนว่าเป็น g ส่วน v ก็ได้นะคะก็คือหมายถึงมวลหารด้วยปริมาตร มวลหารด้วยปริมาตรทีนี้จากข้อมูลเนี่ยเรารู้อะไรเรารู้อุณหภูมิอุณหภูมิเนี่ยลบ273คิดเป็นกี่เคลวินลูก มันคือ200เคลวิน เขาคือ200เคลวินความดันให้เป็นหน่วย ATM ก็คือให้เป็นหน่วยบรรยากาศอยู่ละนะคะเนื่องจากอันนี้เป็นเรื่องแก๊สเนาะเราลองดูนะคะปกติแล้วมันคือ PV เท่ากับ nRT นะคะใครที่ไม่สะดวก จำสูตรที่มันแปลงแล้วหรือย้ายข้างแล้วหนูจำสูตรนี้ก็ได้แล้วหนูอาศัยความเข้าใจนะคะในสูตรต่างๆจาก PV เท่ากับ nRT เราจะจัดรูปให้มันคือความหนาแน่น เราจะจัดรูปให้มันเป็นความหนาแน่นคือมวลหารปริมาตรเพราะฉะนั้น n เนี่ยคือโมล n คือโมลโมลคือมวลหารด้วย มวลโมเลกุลนะคะมวลคือโมลหารด้วยมวลโมเลกุลนะคะที่เหลือเหมือนเดิม RT เสร็จแล้วนะคะพี่ลองย้ายข้างพี่ลองสลับตำแหน่งระหว่างปริมาตรกับมวลโมเลกุลดูพี่จะได้เป็นว่า P คูณด้วยมวลโมเลกุลนะคะเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตรคูณด้วย RT นะคะอันนี้เป็นการย้ายสมการตามคณิตศาสตร์เลยแล้วเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยเขาคือความหนาแน่นเพราะฉะนั้นจึงได้ว่า P คูณด้วยมวลโมเลกุลเท่ากับ ความหนาแน่นคูณด้วย RT โจทย์จะหา D นะคะแก้สมการย้ายสมการไปหนูจะได้ว่า D เท่ากับอะไร D เท่ากับอะไร D เท่ากับความดันD เท่ากับความดันคูณด้วยมวลโมเลกุลหารด้วยค่าคงที่ของแก๊สคูณด้วย คูณด้วยอุณหภูมิ อ่ะ จากนั้นหนูก็แทนค่าค่ะ คือใครที่จำสูตรนี้ได้อยู่แล้วนะคะ ก็ดีเลย แต่ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ หนูอาศัยความสัมพันธ์เนี่ย ระหว่าง โมล โมลเนี่ยคือมวลหารด้วย มวลโมเลกุลนะคะ อาศัยความเข้าใจตรงนี้นะคะ ค่อยๆย้ายข้าง จริงๆมันก็ไม่ได้เสียเวลามากสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าหนูจำได้ ดีกว่าบางทีท่องไปผิดๆถูกๆ อันนี้แล้วแต่คุณถนัดนะ หนูลองดูนะ อ่ะ ความหนาแน่น หนูบอกความหนาแน่นเนี่ย เขาคิดจาก อุณหภูมิ เขาคิดจากอะไรนะ ความดัน อ่ะ ความดันโจทย์ให้มาบอกว่ามันคือ 0.410 ATM คูณด้วยมวลโมเลกุลนะคะ ในที่นี้ก็คือมันเป็นอะตอมอะเนาะ เพราะฉะนั้นมวลอะตอมกำหนดมาให้มวลอะตอมของอาร์กอนเนี่ยเท่ากับ 40 ในข้อสอบจริงนะคะ เขาก็ไม่ได้ให้มา แต่หนูสามารถย้อนกลับไปดูที่ตารางธาตุที่โจทย์ให้มาได้นะคะ ก็จะได้เป็นว่าคูณด้วย 40 กรัมต่อโมล กรัมต่อโมลก็คือหน่วยของมวลอะตอมมวลโมเลกุลเนี่ยแหละค่ะนะคะ หารด้วย R ค่า R อันนี้โจทย์กำหนดให้ว่าเป็นอะไร 0.082 ไหม ขอดูนะ นี่เจอละ นี่ 0.082 ลิตร ATM คูณลิตรนะคะ ไอยกกำลังลบหนึ่งคือ per ก็คือส่วนโมลคูณเคลวิน อ่ะ โอเค กลับมา ที่แทนนะ 0.08 โอ้ เลย 0.082 หน่วยเป็น ATM คูณลิตรต่อโมลคูณกับเคลวินนะคะ ส่วน T อ่ะ ขยับที่หน่อย เขียนไม่พอ ขยับที่หน่อย T กำหนดให้เป็น 200 เคลวินนะคะ ถ้าหนูตัดหน่วยนะ หนูตัดหน่วย จะได้เป็น ตัดตรงนี้ ตรงนี้ โมลตรงนี้นะคะ ATM ตัด หนูจะได้ว่าความหนาแน่นที่หนูได้เนี่ยคือกรัมต่อลิตร ข้อดีของการแทนหน่วยคือหนูสามารถเช็คกับคำตอบได้ว่าเนี่ยหนูคิดถูกหรือเปล่า โอเค อ่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าเราไปคิดเลข เดี๋ยวนะ หนูลองเอา เอาอะไรดี ลองหารดูก่อนนะ นี่คือ2เหมือนเดิมนะสำหรับพี่นะคะ พี่พูดตรงๆว่าพี่ไม่ถนัดคิดเลขทศนิยม พี่จะพยายามแปลงทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นจำนวนเต็มอาจจะเขียนอยู่ในรูปสัญกรณ์ก็ได้ แต่ถ้าใครถนัดคิดหนูคิดได้เลยนะ อ่ะ อันนี้4 0.41 พี่ก็เขียนเป็น 41 อ่ะ 41 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 คูณกับ 40 ก็คือ 4 คูณ 10 นะคะ คูณกับ 0 82 1 2 3 คูณ 10 กำลังลบ 3 แล้วคูณด้วย 2 คูณ 10 กำลัง 2 เหมือนเดิมนะ ใครถนัดแบบไหนคิดแบบนั้นนะคะ
ทีนี้พอคิดเลขหนูจะเห็นว่าหนูเอา2เนี่ยตัดกับ4ตรงนี้เหลือ2
2 ตัดกับ 4 ตรงนี้ได้ 2 2 คูณ 4 11 ได้ 82 ก็เลยตัดไปเลย แสดงว่าตัวเลขจำนวนเต็มเนี่ยหมดละ หนูเหลือเลขยกกำลังนะคะ ตัวเลขยกกำลังเนี่ย ตรงนี้เป็น 10 กำลังลบ 2 10 กำลังลบ 2 คูณ 10 แล้วหารด้วย 10กำลังลบ 3 หารด้วย 10 กำลัง 2 หนูจะได้เท่ากับ 1 หน่วยเป็นกรัมต่อลิตร หน่วยเป็นกรัมต่อลิตรนะคะ ก็ได้ข้อที่ 4 ข้อ 8 นะคะ ข้อ 8 หนูตอบ 4 นะ ทันปะ โอเค ต่อมาค่ะ ข้อที่ 9 ข้อที่ 9 เนี่ย เป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องของโพลิเมอร์ละนะคะ ข้อ 9 บอกว่า ปัจจุบันเนี่ยมีการนำโพลิเมอร์สังเคราะห์นะคะ มาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างหลากหลายนะคะ อย่างแพร่หลายเลย มีทั้ง LDPE Polyethylene ความหนาแน่นต่ำ มันคือ low density low density ความหนาแน่นต่ำนะคะ ของ polyethylene โอเค อันนี้ใช้ทำถุงหูหิ้ว PE polypropylene PE ใช้ทำหลอดดูดน้ำนะคะ และ polyethylene terephthalate นะคะ PET ก็ใช้ทำขวดน้ำดื่มนะคะ และสุดท้ายคือ polystyrene หรือ PS เนี่ยใช้ทำกล่องโฟมบรรจุอาหาร ให้พิจารณาข้อความต่อมีข้อใดถูกต้องสะกดจิตตัวเองไว้ข้อใดถูกต้องหนูมาดูนะคะอ่ะ ข้อกอไก่บอกว่า PE นะคะ polypropylene เนี่ยมีความแข็งแรงและทนความร้อนได้เนอะได้ดีกว่า LDPE อ่ะ PE เมื่อกี้เขาบอก PE ใช้ทำหลอดดูดน้ำแปลว่าอะไร แปลว่าตรงเนี้ยต้องเป็น food grade ต้องเป็น food grade เพราะใช้ทำหลอดดูดน้ำไง ต้องเป็นแบบสัมผัสอาหารได้นะคะ จริงๆแล้วนอกจาก PP เนี่ย บางทีเขาจะใช้เป็น food grade เขาจะเป็น medical grade รู้จักปะ medical grade ก็คือพวกเกรด เกรดเครื่องมือแบบเกี่ยวกับแพทย์นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาจะทนความร้อน ทนความร้อน ทนไขมัน ได้ดี ในขณะที่ LDPE เนี่ยใช้ทำถุงหูหิ้ว ใช้ทำถุงหูหิ้วมันไม่ได้สัมผัสอาหาร ใช่ไหม อันเนี้ยไม่สัมผัสอาหาร พอมันไม่สัมผัสอาหาร มันไม่จำเป็นต้องเป็น non food grade ลูก ก็คือราคาเขาจะถูกกว่า เราเรียกว่าเป็น non food grade นะคะ เอออ่ะเกรดเขียนผิดตลอด อ่ะ แสดงว่ากอไก่ถูกต้อง กอไก่ถูกต้อง หนูตัด2 3และ5ออกได้เลย เพราะอะไร ต้องมีกอไก่เสมอ อ่ะ ต้องมีกอไก่เสมอ ถ้าเป็นแบบนี้ในห้องสอบ หนูดู หนูเหลือช้อยแค่กอไก่เท่านั้น หรือกอไก่และขอไข่ แปลว่าคอควายผิดแน่ๆ อ่ะ ทีนี้มาดูขอไข่บอกพอลิเมอร์ทั้ง4ชนิดเนี่ย เตรียมได้จากปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบเดียวกัน ปฏิกิริยาในการเกิดพอลิเมอร์เนี่ย มันมีแบบเติมกับแบบควบแน่น ต่างกันยังไงอ่ะ พี่อธิบายนะคะ ที่พอลิเมอร์แต่ละชนิดเลยนะคะ หนูดู PE ก่อน อ่ะ ขอคิดหน่อยเดี๋ยวเขียนไม่พอ PE เนี่ย ก็คือ เขา ปกติเนี่ย polyethylene อันนี้พี่อธิบายนิดนึงนะ polyethylene เนี่ย ก็คือ poly ก็คือหลายๆ หลากหลาย มีโมโนเมอร์เป็นหน่วยย่อยเนี่ย ก็คือเอทิลีน อันนี้พี่อธิบายก่อนนะ ก็จะเป็น CH2 เอทิลคือคาร์บอน2ตัว ต่อกันเป็นเอทิลีนนะคะ ต้องเป็น L แอลคีนนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วถ้าเป็น PP ล่ะ อันนี้ที่โจทย์บอกพูดถึง PP polystyrene แปลว่าโมโนเมอร์ต้องเป็น โพลีสไตรีนเดียว PP คือโพลีโพรพิลีน แปลว่าโมโนเมอร์หน่วยย่อยเป็นโพรพิลีน เอาโพรพิลีนมาต่อกันเยอะๆนะคะ หน่วยย่อยเป็นแบบนี้ อ่ะ ก็คือเอาโพรพิลีน โมโนเมอร์โพรพิลีน หลายๆโมเลกุลมาต่อกันนะคะ แล้วเกิดเป็นโพลิเมอร์ อีกชนิดหนึ่ง PS คือโพลีสไตรีน คล้ายกันค่ะ แปลว่าหนูต้องเอาสไตรีน โมโนเมอร์สไตรีน มาต่อกันจนเป็นโพลิเมอร์ หน้าตาของเขามันเป็น CH นะคะ แล้วก็ CH นะคะ แล้วก็เป็นวงอะโรแมติก นะ บางครั้งเราอาจจะเขียนตรงนี้ว่าเป็น AR คือ aromatic โอเคปะ โอเคปะ ทีนี้ที่อธิบาย เมื่อกี้พี่พูดถึง โพลีเอทิลีน ใช่ปะ เพราะอะไร เพราะในนี้เขามี low density polyethylene ก็คือเอาไอเนี่ย ก็คือมาต่อกันแล้วมันมีคุณสมบัติเป็น low density แสดงว่า3อย่างเนี้ย เกิดปฏิกิริยาแบบ เกิด โพลิเมอร์ หรือเขาเรียกว่าเป็น polymerization แบบ เติม ก็คือเป็นแบบ addition เพราะว่าการเกิดโพลิเมอร์มี2แบบ มีแบบเติมกับแบบควบแน่น ถามว่าทำไมอันนี้เป็นแบบเติม เพราะ มี พันธะคู่ อ่ะ บางคนจดไปตอนอ่าน เดี๋ยวอ่านคณิต เดี๋ยวอ่านเคมี แปลว่าเพราะมีเท่ากับไม่ได้นะลูก ในที่นี้ที่หมายถึงพันธะคู่นะ เราดึงสติเราอยู่เคมีอยู่ โอเค อ่ะ และ ไม่มี functional group ก็คือไม่มีหมู่ฟังก์ชัน อ่ะ ไม่มีหมู่ฟังก์ชันเลยนะคะ แต่อีกตัวหนึ่งที่เรากำลังพูดถึงคือ P E T อ่ะ อันนี้พี่ให้พื้นที่เขาหน่อย เพราะต้องใช้เยอะ อ่ะ P E T หรือที่บางทีไปซื้อพลาสติกอะไรเงี้ย เอาขวดเพชร อ่ะ ขวดเพชรไม่ใช่เป็นรูป คือมันหมายถึงมันทำมาจากพลาสติก PET มันคือ polyethylene นะคะ มันเป็น polyethylene terephthalate นะคะ มันเกิดจาก polymer เอ้ย มันเกิดจากโมโนเมอร์ที่เป็นมีหมู่ฟังก์ชันเป็นคาร์บอกซิลิกกับหมู่ฟังก์ชันที่เป็นแอลกอฮอล์นะ อ่ะ เขาเกิดจาก terephthalic acid พี่เขียนก่อนนะ เขาเกิดจาก ทา คลิก acid แสดงว่าเป็นกรดใช่ปะ กรดโอ้ยที่ไม่พอเดี๋ยวจะโอเค คือเขาจะเป็นอย่างนี้ลูก เขาจะมีเบนซีน อ่ะ เขามีเบนซีน แล้วเขาก็ต่อด้วยคาร์บอกซิลิก อ่ะเขาคือเบนซีนที่ต่อด้วยคาร์บอกซิลิกทั้งสองข้าง โอเคปะ เป็นเบนซีนที่ต่อด้วยคาร์บอกซิลิกทั้งสองข้าง แสดงว่าหมู่ฟังก์ชันของเขาตรงเนี้ยคือคาร์บอก บวกกับ อีกอันนึงคือเป็นเอทิลีนไกลคอล เอทิ ลีน ไกลคอล เป็นแบบ ไดโอ ตอนที่พี่เรียน <laughs> บางทีพี่ก็แบบเรียก งงๆเนาะไอดอลไดโออ่ะ มันคือ ไดโอ แล้วเด็กจะบอกว่าพี่ต่อไปนี้หนูจะเรียกไอดอล <laughs> ไม่ได้นะลูกผิด มันหมายความว่าไงคำว่า diol คืออะไร อ่ะ หนูดูคำว่า เอทิลีนก่อน เอทคือคาร์บอน2ตัวต่อกัน CH2 CH2 diol ก็คือมีหมู่ OH ทั้งสองข้าง แบบนี้นะคะ มีชื่อว่าเป็นเอทิลีนไกลคอลนะคะ เป็นพวกไดออลเป็นแอลกอฮอล์ ปกติแอลกอฮอล์มันเป็น ROH ใช่ไหม พอมันมี OH 2อันไง อ่ะ เพราะฉะนั้นเป็นแอลกอฮอล์ ไหน น้องคนไหนที่เพิ่งเรียน เรื่อง สารชีวมวลเอ้ย เคมีอินทรีย์ อ่ะ หนูเรียนราคาแต่หนูจำไม่ได้ <laughs> ไม่เป็นไร ก็คืออย่างนี้ลูก คาร์บอกบวกแอลกอฮอล์ได้อะไรคะ เอสอะไรคะ เอสเตอร์ คาร์บอกบวกแอลกอฮอล์ได้เอสเตอร์นะคะ เป็น esterification เพราะฉะนั้นพอเขาเกิดเป็นโพลิเมอร์ จึงได้โพลิเมอร์ที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ตึ๊ดตึ๊ด โอ้ที่ไม่พอ แล้วก็ COH O แล้วก็ CH2 C H2 แล้วก็ O ต่อกันแบบเนี้ย N โมเลกุล เพราะว่ามันคือโพลิเมอร์ไง ทันปะ จริงๆมันคืออันเนี้ยลูก เหมือนยกอันนี้มาเห็นปะเนี่ยยกอันนี้มาปึ๊บ แล้วก็ OH หลุด น้ำหลุด น้ำหลุดออกนะคะ แล้วก็เอามาต่อกับอันนี้ อันนี้ก็ยกมา โดยที่ไฮโดรเจนเขาก็หลุด ไอ OH ที่หลุดนะคะ กับไฮโดรเจนที่หลุดไปเนี่ย เขาจะไปรวมตัวกันเกิดเป็นน้ำ คาร์บอกบวกแอลกอฮอล์ได้เอสเตอร์ และเราเรียกสารประกอบนี้ว่าโพลีเอทิลีน เตทา ทาเลทเลตนะคะ เอวันนี้เป็นอะไรเขียนผิดเขียนถูก P H T H A L A T E หรือ P E T โอเคไหม ซึ่งการเกิดโพลิเมอร์ที่มีสารโมเลกุลเล็กหลุด หนูจะเห็นว่ามีสารโมเลกุลขนาดเล็กหลุด ในที่นี้โมเลกุลเล็กก็คือน้ำเนี่ยหลุดออกมา เราเรียกการเกิดโพลิเมอร์แบบนี้ว่าเป็นแบบควบแน่น อันนี้เกิดแบบควบแน่น อันนี้นะคะ เป็นการเกิดโพลิเมอร์นะคะ แบบควบแน่น เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะว่า เดี๋ยวนะ เพราะว่าอันนี้ค่ะ มันเกิดจากโมโนเมอร์ที่เป็น functional group มี functional group คืออันนี้นะคะ เป็นคาร์บอกเนี่ย อันนี้เป็นแอลกอฮอล์นะคะ เราจึงเรียกว่าอันนี้เป็นการเกิดโพลิเมอร์หรือเป็น polymerization แบบ condensation เมื่อกี้ addition เนาะ อันนี้แบบ condensation เพราะมีหมู่ฟังก์ชัน มี functional group นะคะ และมีสารโมเลกุลเล็กอย่างน้ำอย่างเงี้ย หลุดออก เป็นการเกิดโพลิเมอร์แบบควบแน่นเพราะมีสารโมเลกุลเล็กอย่างน้ำเนี่ย หลุดออกมา พอมีสารโมเลกุลเล็กแบบน้ำหลุดออกมาเนี่ย เราเรียกการเกิดโพลิเมอร์แบบนี้ว่าเป็นโพลิเมอร์แบบ ควบแน่น ซึ่งถ้าหนูย้อนเรากำลังพิจารณาของขอไข่อยู่ใช่ปะ ขอไข่บอกว่าเนี่ยโพลิเมอร์ทั้ง4ได้จากแบบเกิด เป็น polymerization แบบเดียวกันคำตอบคือ ผิด เพราะ อะไรLDPE นะคะ PP และ PS เนี่ยเป็นแบบ addition เป็นแบบเติม ในขณะที่ PET แต่ PET ดูอยู่ดีก็เขียน P ตัวเล็ก เอาใหม่ แต่ PET เป็นอะไร เป็นแบบควบแน่น เป็น ขอย้ายคนนี้นิดนึงนะคะ เขียนแล้วมองไม่เห็น เป็น condensation เป็น condensation เพราะฉะนั้นขอไข่อ่ะผิด พอขอไข่ผิด แปลว่าหนูตอบข้อ4ไม่ได้ เห็นไหมหนูตอบข้อ4ไม่ได้หนูตอบข้อ1ซึ่งตรงนี้พี่ขออธิบายข้อคอควายว่า ทำไมมันถึงผิด หนูเห็นว่าอะไร การสังเคราะห์ PET และ PS เนี่ยต้องใช้โมโนเมอร์ 2 ชนิดเป็นสารตั้งต้น การใช้โมโนเมอร์ 2 ชนิดเนี่ย อย่างเช่น PET เนี่ย ใช้ terephthalic acid อันหนึ่งและเอทิลีนไกลคอลอันหนึ่ง สองอันนี้ไม่เหมือนกัน ถ้าการเกิดโพลิเมอร์โดยใช้สาร โมโนเมอร์ตั้งต้นเนี่ย ต่างชนิดกันเนี่ย เราจะเรียกว่ามันคือโคโพลิเมอร์ ในขณะที่ PS นะคะ polystyrene เนี่ยใช้ โมโนเมอร์ชนิดเดียว นะคะ แต่เอามาต่อสายยาวๆ เราเรียกว่าเป็นโฮโมโพลิเมอร์ นะคะ เป็นโพลิเมอร์ที่เกิดจากโมโนเมอร์ชนิดเดียวกันนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ข้อที่9นะ ข้อที่9ตอบ ข้อ1นะคะ